สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
นุ้ยเล่าซื้อบ้านแต่ได้กุมารเป็นของแถม เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับนุ้ยสุจิรา เพราะว่ามีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด เรียกได้ว่าไม่เคยหายหน้าหายตาไปจากหน้าจอทีวีเลย แถมนอกจอนั้นชีวิตก็ดีสุดๆ เพราะมีครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นมากๆ และล่าสุดนั้นรายการตีท้ายครัว ก็ได้บุกไปถึงบ้านของนุ้ย ซึ่งนุ้ยก็ถือโอกาสพาชมบ้านใหม่ซะเลย โดยบอกว่าเป็นบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านหลังเดียวกับบ้านหลังเก่า แต่อยากได้หลังนี้เล็งมานานถึงสองปี จนเจ้าของย้ายออกถึงได้ซื้อต่อและย้ายเข้าทันที ซึ่งเจ้าตัวนั้นยังได้บอกว่าทางเจ้าของเก่าได้เลี้ยงกุมารไว้ เขาก็เลยอัญเชิญออกไปด้วย แล้วหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ให้อาจารย์มาดูที่บ้าน เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปนะ เขาขออยู่ด้วยของกุมารทองอันเนี้ยเป็นสายขาว คือเป็นกุมารสายพระพุทธคุณ หมายความว่าพระท่านจะกำหนดจิตใจให้เหมือนกับเทวดาที่อยู่ระดับชั้นสูง ไม่ว่าใครที่อยากจะมาอยู่ในนี้ แล้วสร้างกุศลก็ขอให้มาอยู่ในร่างนี้ แล้วก็ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ซึ่งเจ้าตัวยังบอกอีกว่าครั้งแรกที่มาไม่เชื่อเหมือนกัน อาจารย์มาบอกอาจารย์ก็เขย่าเซียมซีออกห้าเก้าแล้วเหวอ ซึ่งหวยงวดนั้นก็ออกห้าเก้าตรงๆ นั่นเองล่ะค่ะ